ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงความรักเพียวๆเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ผมอาจจะเอาดวงความรักนี่ไปรวมกับดวงรายปักษ์นะครับ ที่ผมทำมาในระยะเวลาหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันมีรายละเอียดและดีเทลค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ก็เลยเอ่อเอาคลิป ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักมาออกอีกหนึ่งคลิปนะครับ เพราะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า คลิปดวงรายปักษ์ผมไม่ได้พูดคุยในเรื่องของดวงความรักเลย ก็ให้มาติดตามในเรื่องของดวงความรักในคลิปนี้ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของผมก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงความรักสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายนหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีตุลนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีตุลอย่างที่คุณเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนสิงหาคมนี้ดวงความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะครับตำแหน่งของดาวความรักของคุณก็คือตำแหน่งของดาวอังคารซึ่งเล็งลัคนานะครับก็คือเจ้าเรือนราศีเมษนั่นเอง แล้วก็ดาวอังคารเนี่ยมันก็แปลความหมายนะครับถ้าคุณมีคู่มีแฟนคุณก็จะต้องได้คู่ได้แฟนที่เป็นคนลักษณะบุคลิกแล้วก็อารมณ์เป็นแบบนี้นะครับถ้าคุณมีแฟนมีคู่จะเป็นชายหรือเป็นหญิงก็แล้วแต่คุณก็จะได้คู่ที่มีลักษณะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายเรื่องราวของเราแล้วเราก็ไม่ชอบไปยุ่งวุ่นวายเรื่องราวของคนอื่นคู่ของคุณก็จะเป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบให้ใครมาบังคับและไม่ชอบให้ใครไปจู้จี้จุกจิกหรือไปจ้ำจี้จ้ำไชแต่ถ้าเราไปเซ้าซี้หรือว่าไปล้ำเส้นมากเกินไปคู่หรือแฟนของเราจะไม่ชอบครับที่สำคัญคู่ของคุณเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างจะรวดเร็วทันใจแต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนสักนิดหนึ่งนะครับฉะนั้นถ้าคุณมีคู่มีแฟนคุณต้องใจเย็นและก็ใช้เหตุใช้ผลนะครับเพราะว่าแฟนของคุณคู่ของคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียหรือไม่ก็เป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่คือทำเลยนะครับไม่ได้คิดตึกตองไต่ตองอย่างท่วนที ถ้าคุณมีแฟนหรือมีคู่ที่คบหาหรือใช้ชีวิตร่วมกันเป็นแบบนี้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเรามาดูว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลสำหรับเอ่อเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่มีแฟนหรือใช้ชีวิตร่วมกันมาแต่งงานกันมาจนมีลูกมีเต้าแล้วในช่วงเดือนสิงหาคมนี้มันเป็นอย่างไรก็เห็นในเรื่องของดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือดาวอังคารตกในเรือนของลาภะนั่นเองลาภะก็แปลว่าความสำเร็จสิ่งที่ได้มาหรือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับที่คุณกับแฟนคุณหรือคู่ชีวิตของคุณเนี่ยจะ ให้อะไรที่มันเป็นที่สิ่งดีๆแก่กันและกันถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองคุณอาจจะได้เงินได้ทองจากคู่จากแฟนของคุณก็ได้หรือไม่ก็ถ้าคุณอยากจะให้แฟนหรือให้คู่ของคุณช่วยเหลือในด้านใดด้านหนึ่งคู่หรือแฟนของคุณก็น่าจะช่วยเหลือได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรืออย่างเต็มที่เลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเพราะว่าตำแหน่งดาวอังคารมาอยู่ในเรือนลาภะกอดกับดาวศุกร์หรือดาวประจำตัวของคุณนั่นก็คือว่าในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยดาวอังคารดาวศุกร์ยังกอดกันอยู่แต่พอพ้นกลางเดือนถึงสิ้นเดือนสิงหาแล้วดาวศุกร์หรือดาวประจำตัวของคุณก็จะย้ายออกเข้าสู่ราศีกันซึ่งเป็นเรือนวินาศแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักโดยตรงแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องที่ดีการดำเนินชีวิตหรือการใช้ชีวิตร่วมกันใน ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เกิดปัญหาถึงแม้อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างความคิดไม่ลงรอยกันบ้างหรือทัศนคติแตกต่างกันในบางเรื่องบ้างแต่ความสัมพันธ์มันก็ยังเห็นกันอยู่ยังเจอกันอยู่ยังใช้ชีวิตร่วมกันอยู่เป็นปกติและที่สำคัญตอนนี้ทางรัฐบาลให้ work from home ด้วยก็ยิ่งมีโอกาสครับ ที่ตัวของคุณและคู่ชีวิตของคุณอาจจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาหรือมีเวลากันและกันมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าเป็นการ แบ่งปันในเรื่องของความรักได้มากเลยทีเดียวบางทีสถานการณ์บางเรื่องก็อาจจะทำให้สถานการณ์อีกบางเรื่องเกิดผลดีเกิดผลบวกสำหรับคนที่เกิดในราศีนี้อย่างแน่นอน จึงถือว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ชีวิตของคุณตอนนี้คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ยังดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิตเป็นปกติอยู่อยากจะได้อยากจะให้ทำอะไรก็แล้วแต่แฟนคุณหรือคู่ชีวิตของคุณก็สามารถที่จะทำให้คุณได้ตามที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะครับเรามาดูอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มของคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งถ้าคุณเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้มีการแต่งงานยังไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสหรือยังไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันทุกวันนะฮะก็แค่คบหากันมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วผมมั่นใจว่าในเดือนสิงหาคมนี้ก็น่าจะมีสตอรี่ที่เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องบวกให้คุณได้รู้สึกโอเคหรือได้รู้สึกประทับใจ อ่าคู่ของคุณแฟนของคุณอาจจะซื้ออะไรให้กับคุณเป็นบางชิ้นบางอย่างทำให้คุณรู้สึกประทับใจว่าแฟนของคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยพยายามที่จะสร้างเครดิตหรือสร้างคะแนนให้กับตัวของเขาเองหรือตัวของเธอเองให้คุณได้มั่นใจว่าเขาหรือเธอเป็นคนที่เลือกคุณเป็นอันดับหนึ่งไม่มี ที่จะเลือกตัวเลือกอื่นๆแล้วก็เลยทำให้คุณสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าคนที่คุณคบหาอยู่หรือคนที่คุยอยู่ในปัจจุบันนี้คือคนที่ใช่อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณยังไม่มีใครเลยเป็นโสดมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับในเดือนสิงหาคมนี้โอกาสครับที่คุณจะได้เจอใครสักคนที่จะมีโอกาสได้พบปะได้เจอเจอได้เปิดใจหรือว่าได้ คบหาซึ่งกันและกันเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้เพราะตำแหน่งของดาวพระเกตก็ยังกอดกับดาวอังคารแล้วก็กอดกับดาวศุกร์ซึ่งดาวพระเกตกอดกับทั้งตัวคุณด้วยแล้วกอดกับดาวความรักของคุณด้วยนั่นแปลว่าดาวพระเกตจะส่งผลให้เกิดปาฏิหาริย์ให้เกิดการพบปะเจอเจอกันนะครับไม่ว่าจะเจอในเอ่อเรื่องใดในช่องทางใดก็มีโอกาสที่จะได้เจอและถ้าได้เจอแล้วการเปิดใจหรือการคบหากันให้มันเป็นหลักฐานเป็นคนที่ คบหากันได้อย่างยั่งยืนและยาวนาน ผมว่าในเดือนนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคนโสดอย่างแน่นอนนะครับถือว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกสเปคหรือเจอคนที่มีบุคลิกและก็คุณสมบัติเพียบพร้อมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างฉะนั้นโดยสรุปว่าชาวลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เรื่องของความรักของคุณไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดถึงแม้จะมีดาวมฤตยูเล็งลัคนามันอาจจะเกิดความอึมครึมบ้างแต่ดาวมฤตยูนี้ในช่วงประมาณปี หน้าหรือปีสองห้าหกห้ามันก็จะย้ายออกไปช่วงระยะเวลาหนึ่งก็คิดว่าการเปิดใจหรือการคบหากันหรือการใช้ชีวิตร่วมกันสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีถึงแม้จะมีดาวตัวนี้คากันอยู่แต่ว่าถ้าใช้หลักช่วยเหตุใช้ผลแล้วผมก็มั่นใจว่ายังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณไปได้อย่างแน่นอนฉะนั้นคลิปนี้ขอสรุปว่าเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีตุลผมให้ห้าดาวเลยทีเดียวก็ถือว่าเดือนนี้ความรักของคุณสดใสนะครับถือว่าทำอะไรก็แล้วแต่แฮปปี้มีความสุขแล้วก็อยู่กับคนที่เราคิดว่าดีที่สุดในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ภูมิ Astro สามแปดสามแปด เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ความรักของคุณสมความปรารถนาทุกประการในช่วงระยะเวลานี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ